สวัสดีครับ วันนี้พวกเราก็จะมาทำการทดลองอะไรแปลกๆอีกแล้วนะครับ นี่วันนี้จะเป็นการรวมร่างของสองสิ่งที่ไม่น่าจะเข้ากันได้ แต่ว่าเราได้ไปลองดูแล้วนะครับ มันเข้ากันได้ด้วย ซึ่งตัวที่เราจะเอามารวมร่างเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่ดังมากๆเลยนะครับ แต่ว่าเป็นตัวของ scp นะ ไม่ใช่ตัวของ Trevor Henderson แต่ว่าสองตัวนี้มันรวมร่างกันได้นะ
ไหนไหน
หนึ่ง สอง สาม
ซ้ำอู
ชูดิ้ งนี่ไง
หมอกระดำ
เอส ซีพี ศูนย์สี่เก้า นะครับ หมากาดอมนะครับ
หมากระดอมหมอกระดำ
เออหมอกาดำ นี่ scp ศูนย์สี่เก้า เนี่ยมันสามารถที่จะรวมร่างกับตัว Trevor Henderson ได้หลายตัวเลยนะ
จริงเหรอ
เออแล้ววันนี้นี่ได้เรียงออกมาให้ดูแล้วเนี่ยว่ามันจะรวมกับตัวไหนบ้าง
โอ้โหนี่มันแคทวอล์กหรือเปล่าเนี่ยยาวขนาดนี้
เฮ้ย เดี๋ยวดูว่าถ้ามันรวมร่างกับพวก Trevor Henderson แต่ละตัวที่เราไปเรียกมาเนี่ย
อืม
แล้วหน้าตามันจะออกมาเป็นยังไง มาที่ตัวแรกเลยนะครับ scp ศูนย์สี่เก้า นะครับ จะรวมร่างกับ ที โอ ที แอล นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันอ่านว่าอะไรไม่รู้นะ ถ้าเกิดว่ามีใครรู้ว่ามันอ่านว่าอะไรเนี่ย ช่วยคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ ไอตัวเนี้ย ตัว ที โอ ที แอล ถ้าเกิดว่าพี่จะอ่านว่าทอยนี่ก็กลัวคนจะด่าเอา ปึ้ง
โอเค
เอ
เอ้ยโคตรเท่
ย เออ เป็นไงตัวนี้
เฮ้ยเท่มากตัวเนี้ยช้อบเลย
โอ สุดยอด เฮ้ย เหมือนแบบตัว ที โอ ที แอล นี่มันมีเขาอะเห็นไหม
เออมีเขา
เฮ้ย แล้วมี มีหัวจุกเหมือน โห เหมือนคนจีนเลยเนี่ย
อืมรับสัญญาณเนี่ยเอาไว้รับสัญญาณ
เฮ้ย เหมือนแมนจูเลยอะ
จริงว่าเหมือนหน้าตามันเหมือนมดเอ็กแบบว่าถือกงจักร
โอ้ เจ๋งว่ะ ถือกงจักรด้วย
มดเอ็กใส่ ใส่รองเท้าขาวเลยนะคู่ใหญ่เชียวเฮ้ยเท่อะ
เอ้ย โอ้
เอ้ยมีชุดใส่แล้วใส่ชุดใหม่ชุดสูทตอนแรกยืน
ถ้ามันดูคิคุมากเลยเมื่อกี้
ใช่ตอนแรกยืนโป๊อยู่ไงตอนนี้คือมีชุด้ใส่แล้ว
โอ โอ้ นี่คือเหมือนกับตัวนี้นะครับ ตัว ที โอ ที แอล เนี่ยมันไปยืมชุดของหมอกระดำมาใส่นะครับ
<laughs>
แต่ว่าสองตัวนี้ก็รูปร่างคล้ายกันนะ
ใช่
เพียงแต่ว่าไอ้ตัวแรกนี่มันจะยืนแบบ smart กว่า
หล่อกว่าหล่อกว่า
อ่า โอเคใครชอบตัวนี้เนี่ย
คนนี้เขาหล่อกว่า
ก็ mark ไว้ในใจนะครับ เดี๋ยวคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยว่าตัวไหนที่รวมร่างกับ scp ศูนย์สี่เก้า หมอกระดำของเราแล้ว ถูกใจทุกคนที่สุดนะครับ
อืม
มาคู่ที่สองนะครับ scp ศูนย์สี่เก้า กับ Breaking News ตัวลูกนะครับ
โอ้
เฮ้ย เป็นไงเนี่ย
เหมือนไม้เลื้อยเลยอะ
โอ
ต้นไม้เลื้อย้ที่แขน
ปากอีกาของมันเนี่ย ไปโดนใครทุบจนปากบวมหรือเปล่า
เออปากบวม
<laughs> ปากเบลอเลยคราวนี้ โหจริงๆมันไม่ใช่ปากนะ
โดนอะไรกัดมาหรือเปล่าเนี่ย
แต่มันเป็นหัวของเจ้าตัว Breaking News นั่นเอง มาถ้าเกิดว่าเอา Breaking News เป็น host จะเป็นไง เฮ้ย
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 ชุด
นี่มันผีแม่ชีหรือเปล่าเนี่ย
เออจริงด้วย
โอ้ย ผีแม่ชีเดอะนันเลยอันเนี้ย
อุ๊ยน่ากลัวจัง
โอ้ย น่ากลัว น่ากลัวนี้
น่ากลัวจริงอันเนี้ย
เออ แต่ว่ามันยังรวมร่างกันได้ไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่นะครับ นี่ให้เปรียบเทียบดู ตัวนี้นี่จะดูเท่กว่าเยอะเลย
หล่อมาก
เออ แต่ตัวนี้นี่จะออกหลอนๆนะ แขนยาวๆย้วยๆนะ มาดูที่ตัวต่อไปครับ หมอกาดำเจอกับปีปิงทอมนะครับ ปึ๊บ เฮ้ย
เฮ้ยชอบอ่ะดูหน้าดิ เหมือนแลบลิ้นเลยอ่ะ
เฮ้ยอันนี้เหมือนแบบพวกนักรบมองโกลหรือเปล่าเนี่ย
หรอ
โอ้โห แล้วดูเขาไว้เขาเหมือนกัน เอ
เหมือนแลบ้ลิ้นมากกว่าแต่ว่าแลบนานจนลิ้นแข็งหมดแล้วข้างนอกมันหนาวใช่ไหม
ย <laughs> นี่ไงพวกชอบแลบลิ้นใส่เพื่อนไงมันเป็นงี้ไง
เออ
นี่สมหน้า
ลิ้นแข็งเลยอ่ะ
แต่ที่ตัวนี้นี่เจ๋งกว่าเยอะเลย
เฮ้ย โอ้ยอย่างเท่อะ
นี่ คอยาวก็ไปถึงนู่นเลยนะครับ
เออชุดเขาเท่มากเลยพี่ดูดิ
เหมือนกันเลยแหละ ชุดเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวคอยาวนะครับ
อืม
ไอ้ตัวนี้คอสั้นนั่นเอง
คอยาว คอยาวเหมือนยีราฟเลย
ไป ยืนตรงนี้ มาดูตัวต่อไปครับ เป็นไง ฟึบ
เฮ้ยตาสีแดง
ฟึบ เฮ้ย
เฮ้ยเหมือนเหมือนเดิมเลยนี่
ความแตกต่างของมันก็คือตัวนี้มันยืนในท่าของ SCP ศูนย์สี่เก้า นะครับ แล้วจากกาดำเนี่ยกลายเป็นไก่ดำแทน
อืมใช่เหรอ
เออ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นท่ายืนของตัว Chicken Ghost นะครับ นี่มันจะยื่นแขนออกมาแบบนี้
อืม ค่อนข้างซุกซน
นี่ถ้าเกิดมาดู Chicken Ghost ใกล้ๆจริงๆเนี่ย มันไม่ได้เหมือนไก่นะ พี่ว่ามันเหมือนจิ้งจกมากกว่า
ใช่
นะ
เหมือนจิ้งจกอ่ะจิ้งจกที่
เออ
ที่อยู่ในป่ามันจะต้องแบบสีเขียวๆไง
จิ้งจก อันนั้นมันจิ้งเหลนหรือเปล่า เอ้ย
<laughs>
มาดูตัวต่อไปครับ Humanoid Rabbit
เฮ้ยน่ารักอ่ะดิมชอบอ่ะ
ปึ้ ง แต่แดน โอ้โห เฮ้ย
อันนี้พี่เขาเท่มากเลยครับขอ
อันนี้กลายเป็นแพะไปแล้วดิม
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
นี่ ตัวนี้กลายเป็นแพะไปแล้ว เห็นเปล่า
<laughs> ใช่ต้องขอสัมภาษณ์หน่อยครับว่า
แพะมันมีเขาแบบนี้เลยแล้วหน้าเหมือนแพะนี่ เออ ส่วนตัวนี้นะครับ จะเรียกมันว่าอะไรดีล่ะ หารูปร่างมันไม่เจอเลย
กระต่ายไง
เฮ้ย กระต่ายใส่กระโปรงเหรอ
เออกระต่ายกระต่ายใส่กางเกง
โอ้ แล้วมีเขายื่นออกมาด้วยอย่างนี้
อืม
เอ๊ะ มาลองดูที่ Costume Man บ้างดีกว่า ผสมออกมาจะเป็นไง ปึ้ง
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยในปากโหวมั้นมีแบบมีปากหมอหมอกระดำอ่ะ
โอ มันคือ Costume Man ที่มีปากอีกาออกมาจากปากของมันอีกทีนึง
เออ เจ๋งอ่ะอันนี้ก็เจ๋งนะ
โอ้ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง รวมกับตัวนี้ ฟึบ โอ้เหมือนกัน
อ๋อไซส์ใหญ่ขึ้น
แต่ว่าตัวนี้ไซส์ใหญ่กว่า
ใช
ไอตั่วนี้ไซส์เล็ก นี่ตัวนี้ที่พี่อยากลองมากที่สุดต้องเป็นตัวนี้เลย Mothman กับ
อืม
SCP ศูนย์สี่เก้า ไม่ต้องเดาเลยมันต้องมีปีก เอ้ย
เอ้ยมีไฟด้วยเหรอ
ลองเลยลองดูตัวนู้นบ้าง ตัวนี้บ้าง ฟึบ เฮ้ย สองตัวนี้เหมือนกันเลยอะ
เหมือนกันเขาไปนฝาแฝดที่พลัดพรากจากกันหรือเปล่านะ
โอ้ เพราะว่าตัว SCP ศูนย์สี่เก้า เนี่ย มันท่ายืนคล้ายๆกับ Mothman นี่ไง
อืม
มันเป็นท่ายืนตรงอะ แต่ว่า Mothman เนี่ยมันจะแบบเหมือนบินได้แล้วก็แขนมันจะยาวกว่าหน่อยนึงเห็นป่ะ
ใช่ใช่
เออ แต่ตัว SCP ศูนย์สี่เก้า มันจะแบบเตี้ยกว่านิดนึงไง เฮ้ย ตัวนี้ก็เจ๋งนะ อ๋อ ออกมาเท่อยู่เห็นไหมเรา
อืมตัวใหญ่กว่าไงเขาตัวใหญ่กว่า
อ่า ตัวนี้ก็เท่นะ มาดูคู่ต่อไปครับ ตัว SCP ศูนย์สี่เก้า นะครับ จะผสมกับโฮแมนเฮ้ย
เท่มาก
โห เฮ้ย ตัวนี้เท่เหมือนกันนะเนี่ย
อืม
เฮ้ย มันมีสอง character นะ อันนี้ดูแบบเหมือนแบบใส่ชุดเกราะเป็นนักรบเลยอะตัวเนี้ย
อืม
เออ แต่ว่าตัวนี้เหมือนกับแบบมันผีอะ ดูท่ายืนมันก็เหมือนผีอยู่แล้วเห็นป่ะ
ผีน่ากลัวเออ
เออ มันเป็นท่ายืนของโฮแมนไงตัวเนี้ย ไอตัวนี้นี่มันดูเอออย่างเศร้าๆอย่างที่ดีมบอกแหละมันหงอยๆอ่ะเนี่ย
ดูเศร้าๆอ่ะเออ
คอตกเลย มาดูคู่ต่อไปครับ โรดคิว
โอ
โอ้
ไซส์เล็กไซส์ใหญ่
เฮ้ย ตัวนี้เจ๋งเนี่ย
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
เฮ้ย ตัวนี้เจ๋งมาก ตอนแรกพี่ชอบตัว ที โอ ที แอล ที่สุดแล้ว แต่ว่าตอนนี้พี่ชอบไอ้ตัวนี้แทนละ
อ่า
เฮ้ย โรดคิวกับศูนย์สี่เก้าเนี่ยคือแบบ
เท่เนาะ
คือมันมีความหน้าเหมือนอีกาเหมือนกันไง
ใช่
เออ แล้วแบบพอมันรวมร่างกันนี่กลายเป็นร่างเท่มาก เนี่ย ตัวนี้เท่มากชอบเลย ส่วนตัวนี้ก็ดูแบบเหมือนแบบเหมือนมันเทพเจ้าอะไรสักอย่างอ่ะ
ดี อืม
เฮ้ย ตัวนี้ก็เท่นะเนี่ย
หล่อไม่แพ้กัน
เออ มีความหลอนพอกันเลย อ่า ตัวถัดมานะครับคือ SCP ศูนย์สี่เก้า กับ Angel เฮ้ย ออกมาจะเป็นไงเนี่ย
เฮ้ย
ฟึบ
โอ้โห
โอ้โห ตัวนี้เละเทะเลยนะครับ โอ้โหไม่ต้องไปคิดเลย
ใช่เหมือน
ดูไม่ออกว่าเป็นตัวอะไร
ศูนย์สี่เก้า โดนอุ้ม
แต่ถ้าเกิดว่าดูตัวนี้ ปึ้ง เฮ้ย
โหยหล่อว่ะ
นี่มันแบบเหมือนหน้าตะปูอ่ะ
ใช่เหมือนมีออร่าขึ้นอยู่บนหัว
เออ อะไรอะเหมือนตัว SCP ศูนย์สี่เก้า แบบใส่มงกุฎไม้อะไรอย่างงี้หรือเปล่า
อืม ใช่ใช่ใช่
เออ แล้วก็มีกระโหลกอยู่ข้างหลังนี่
หล่ออะ โอ้โหเป็นเครื่องราง
หน้าเหวอมาเลย มา สองตัวสุดท้ายนะครับ นี่ SCP ศูนย์สี่เก้า จะรวมร่างกับ Siren Head นะครับ ซึ่งตัวที่เลือกมาเนี่ย เราก็เลือกตัว Dark Siren Head มานะครับ เพราะว่ามันดูแล้วเนี่ยชุดมันดำๆน่าจะเข้ากันได้ อ่า ลองเลย
ได้ไหม
ฟึบ
เฮ้ย
ตัวนี้มันดูแปลกประหลาดนะ
เฮ้ยเท่อะตัวนี้เท่มาก
เฮ้ยอ๋อ แต่นี่ถ้าดูด้านหลังเนี่ยก็จะเห็นว่ามันก็เหมือนกับตัว Siren Head ที่ผสมร่างกับตัวอื่นๆนะครับ ก็คือมันจะกลายไปเป็นแมงสาบงอกอยู่ข้างหลังนี่เอง
มีโอกาสกลายพันธุ์เยอะนะ
เฮ้ย เฮ้ย มันดูหน้าตาหยะแหยงอยู่นะตัวเนี้ย
<chuckles>
แล้วก็เหมือนแบบปากของตัว Dark Siren Head เนี่ยโผล่มาจากตามันอะแต่ว่าถ้าเกิดดูตัวนี้เนี่ยก็จะเห็นว่ามันไม่ค่อยสวยนะครับ นี่มันเป็นการรวมร่างกันที่ไม่สมบูรณ์แบบนะ แต่ว่า
อืมใช่
นี่มันมีเขี้ยวตรงปากมันงอกมาในปากใหญ่ๆอะ
อ๋อ
เอ้ยเหมือนมันแบบเป็นเนื้องอกอยู่บนตัวของ Dark Siren Head อีกทีหนึ่งนี่
อื
โอ้
ม
อืม ถ้าดูดีๆก็จะเหมือน
ดูแบบ
Dark Siren Head ที่ใส่กระโปรงอยู่นั่นเอง
ดูงงๆอ่ะอืม
<laughs> นี่นะครับก็คือการรวมร่างของ scp กับตัว Trevor Henderson นะครับ นี่เป็น SCP ศูนย์สี่เก้า รวมกับ Trevor Henderson ทั้งหมด หน้าตาออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ให้น้องๆเลือกเอาเลยนะว่าน้องๆชอบตัวไหนเนี่ย
อืม
เออ นี่คือแบบพอมันรวมร่างเยอะๆนี่คอมพี่กระตุกแล้วเนี่ย
ใช่เริ่มเริ่มละเริ่มกระตุกละ
ช้าแล้วอ่ะ เออ เอาเป็นว่าค่อยๆดูกันนะครับ ว่าชอบตัวไหนมาเดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆกันอีกทีหนึ่ง นี่ ตัวนี้นะครับ แต่ละตัว Humanoid Rabbit Costume Man Mothman Ho Man Angel God of Roadkill แล้วก็ Dark Siren Head นะครับ เลือกได้อย่างดิม ชอบตัวไหน
ดิมชอบ Dark Siren Head
ฮะ ดิมชอบตัวนี้เหรอ
ใช่
เฮ้ย มันดูแบบไม่สมส่วนเลยนะตัวเนี้ย
คือมันมีหลายหัวไงมันมีหัวลำโพงหลายหัวนี่ก็คือเท่แล้วแล้วข้างหลังก็แบบอารมณ์เหมือนมีชุดเกราะ
อ๋อ อื
อื อืมใส่ชุดเกราะอยู่
พี่ดูไงก็ดูเป็นแมงสาบอยู่ดีอะ
<laughs>
<laughs> แต่ตัวนี้เท่นะจริงๆตัวนี้เท่
หล่อมากอันนี้มีมงกุฎ
เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันใส่แล้วมันมีเกราะเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันจะดูดีกว่านี้ถ้าเกิดตัวนี้แล้วมีเกราะอันเนี้ยพี่ว่าเท่นะ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ขอลองเพิ่มอีกนิดนึงดินี่เห็นเปล่าถ้ามันรวมร่างแบบโฮแมนแล้วก็แบบมีจะงอยขึ้นมาของแองเกิลเนี่ยเอ้ยตัวนี้เจ๋งอยู่นะเนี่ย
มันเท่ใช่เท่ขึ้นเยอะเลยอ่ะ
เฮ้ยตัวนี้หล่อขึ้นเยอะเลย
เออ
ถ้าให้พี่เลือกนะพี่เลือกตัวนี้แหละอันดับหนึ่งในใจเลยนี่ตัวนี้
สุดหล่อ
เออถ้าอันดับสองต้องเป็น God of Roadkill รวมร่างกับศูนย์สี่เก้าอ่า
อืม
พี่ให้เลือกตัวหนึ่งดิมเลือกตัวไหน
นี่ดิวชอบตัวนี้เนี่ย
ตัวไหน
ที่มันถือกงจักรอะ
อ๋อตัวนี้เหรอ
ใช่มันใส่รองเท้าขาวด้วยอ่ะ
ตัวทอยตัวทอยตัวนี้ตัวทอย
เออถอย
เฮ้ยไม่รู้ชื่อมันโอเคครับถ้าเกิดว่าน้องๆเนี่ยชอบตัวไหนกันนะครับก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะว่า
ถอย
scp ศูนย์สี่เก้า พอรวมกับ Trevor Henderson เนี่ยตัวไหนเจ๋งสุดในความรู้สึกของทุกคนนะครับก็ฝากน้องๆทุกคนนะครับไปติดตามชมพวกเราในคลิปต่อไปด้วยนะครับว่าพวกเราเนี่ยจะเอาเรื่องราวสนุกๆอะไรมาทำให้ทุกคนดูกันอีกแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเรา ดีซี่แฟมกันด้วยนะครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย